วันนี้ผมจะพาทุกคนข้ามเขตไปจังหวัดพิจิตรเพื่อไปวัดสุขุมาราม วัดที่มีพระพุทธไสยาสน์ใหญ่เป็นอันดับ 3 ในประเทศไทย คลิปวันนี้จะออกมาเป็นยังไง จะสนุกขนาดไหน ไปชมกันเลย ครับ นี่เข้าไปได้ใช่ไหมพี่ ครับพี่ ครับ ครับตอนนี้เรา ถึงวัดสุขุมารามนะครับ มีพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับผม นี่เราเข้าไปดูกัน นี่ครับผม ครับเมื่อกี้เสี่ยงเซียมซีได้เบอร์28นี่ไปดู28จะเขียนว่าอะไรมั่ง เบอร์28เมื่อกี้เราได้เบอร์28โอ้นี่โอ้เบอร์28อยู่อันดับสุดท้ายเลย
ไว้ที่28ว่ากรรมตามสนองจะหาลาภและยากลำบากปองเมื่อขัดข้องน้อมนำกรรมของเรา ที่เปรียบความตามทำนองที่ของตนข้อเช่นคนกิ้งคกขึ้นภูเขามันแสนเหนื่อยแสนลำบากยากไม่เบากระดูกเราแทบแยกแตกสลายแต่กำไรหาทุกโศกโรคภัยไม่ร้ายนักเรื่องคนรักไม่สมอารมณ์หมายยังอยู่ไกลอย่างหนาอย่าวุ่นวายมิตรสหายไม่เป็นเรื่องจะเคืองคนถามหาเราลูกหนี้คนหนีหลบว่าไม่พบทั่วแหล่งทุกแห่งหนแม้สามบุตรในท้องอย่ามองมนหลงยุคนก็หญิงจริงเดียวเอ่ยก็ดีอยู่ในหลักอย่างไร
ผมขอถามหน่อยพี่วันนึงนี่มีคนมาเยอะไหมครับ
ก็เยอะค่ะ
ผมมาส่วนมากเขาจะมาช่วงไหนบ้างพี่
จะมาช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นบางทีก็จะเป็นช่วงเช้า
แล้ววันหยุดนี่เขามาเยอะไหมครับ
ก็พอ
แล้ว
ทยอยคนทยอยกันมาเรื่อยๆใช่
วันธรรมดาก็มีประปรายเหรอพี่ แล้วพี่มาทำความสะอาดทุกวันเลยเหรอพี่
ก็ทำทุกวันเลย เพราะว่าเขาจ้างให้มาดูแลตรงนี้
โอ้ครับ โอ้
ถ้าช่วงนี้ก็จะมีคนเยอะ
โอ้ครับแล้วจะมีแบบพวกทัวร์มาลงบ้างไหมพี่แบบพวกรถบัสอะไรโอ้ยยังมีอีกเหรอครับ
มี บางทีพวกพระพวกอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาลง
โอ
เขาก็จะมากราบไหว้บูชา
้ ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ครับ บริเวณวัดรายล้อมไปด้วยดอกเฟื่องฟ้านะครับ ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับและสำหรับคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนและจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม คลิปสั้นไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เกิดปัญหาเพราะว่าโทรศัพท์ของผมอุณหภูมิมันขึ้นสูงแล้วแต่มันถ่ายไม่ได้เครื่องมันดับไปเอง เลยเฟลอยู่พักใหญ่เลยนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษมาในคลิปนี้ด้วยและผมทำคลิป ให้มีคุณภาพดีต่อไปขอบคุณครับ